เอาอะไรทุกคน เฮ้ย เข้าโบนัส นี่ทุกคนให้เลือกสีแดงไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยลงหน่อยสีเขียวสวย ถ้าสีเขียวคือรวมนะทุกคนรวม สวยทุกคน เอาเรื่องบวกหรือเปล่าทุกคน เอาสีแดง โอ้ my god
What? What the fuck?
5,500 5,700เยดโด 6,000 กราบสวัสดีเพื่อนชาวมือปราบสล็อตทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่ในหน้าเว็บของ Megagame888 นะทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่องผมอะมือปราบสล็อตในเดือน <laughs> นะวันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาเล่นสล็อต PP
Okay.
มาค่าย PP มาจัดกันหน่อยว่า PP ในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันมั่งอะขอเล่นเกมนี้ทุกคน เกมอัพแปะนะ มาที่หน้าเกมของอัพแปะกันนะทุกคน วันนี้มาที่ทุน 10,000 บาทนะ
Okay.
นี่ตารางจ่ายอัพแปะก็จ่ายที่แพงสุดเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง ก็เรียงลงมาตัวนี้เป็นโบนัสเกมนะทุกคนมีสัญลักษณ์ Y ให้ด้วยนะ
Okay.
ประมาณนี้ ทุน 10,000 บาท เริ่มที่เบส25 บาทแล้วกันทุกคน auto turbo 100 รอบ ก็สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่ยังไงฝากกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะทุกคน
Okay.
เอาอะไรทุกคน เฮ้ย เข้าโบนัส นี่ทุกคนให้เลือกสีแดงกับสีเขียวขอสีแดงแล้วกันไป สีแดงแรงฤทธิ์รีสปิน ได้รีสปินนะทุกคนนี่ ตอนนี้6รีสปิน เรากดตรงนี้นะ พับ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 อ้าว ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยลงหน่อยสีเขียวสวย ถ้าสีเขียวคือรวมนะทุกคนรวมทุกอย่างนะเอ้ยรวมสีเหลืองเข้าเป็นสีเขียว แต่ถ้าสีแดงมันจะรวมสีเหลืองแล้วก็รวมสีเขียวนะ มาพับพับพับสีเขียวหน่อยลูก อ๋อ ไม่มา บวกรีสปิน สวยทุกคน เอาเรื่องอยู่เด้อ ทุน 10,000 วันนี้ เล่นง่ายๆหรือเปล่า เล่นง่ายๆแต่ได้บวกหรือเปล่าทุกคน เอาสีแดง โอ้ my god ทุกคน เฮ้ย ถ้าสีแดงแบบนี้บอกเลยว่า นี่มันรวมสีเหลืองแล้วก็รวมสีเขียวด้วยนะทุกคน ถ้าสีเหลืองไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ ถ้าเราได้สีแดงมันก็จะรวมสีเหลืองแล้วก็รวมสีเขียว ส่วนสีเขียวถ้าได้เข้าช่องไหนก็ช่าง จะรวมสีเหลืองทั้งหมดที่มี หนึ่งรอบ free spin สุดท้ายทุกคน โอ้โห ไป เฮ้ย เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห เสียดาย แต่ทุกคน เย้ซันเจแนลทุกคน โอ้โห โอ้โห โคตรสุดทุกคน เมื่อกี้บอกเลยว่า 5,000 นะ ทุนพามาที่ 10,000 บาท เกมนี้บอกเลยว่าแตกโคตรง่าย จังหวะนี้บอกเลยว่าสุดๆ 5,500 5,700เยดเดอร์ 6,000 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน โอ้โห เมื่อกี้กำไร 6,000 ทุกคน โอ้โห พาทุนมา 10,000 นะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ 5,995 บาท อ่ะ เดี๋ยวเอาเศษ 95 ทิ้งไป เอาเศษ 95 ทิ้งไป ปัดเศษนะทุกคน ปัดเศษ ก็นี่นั่นทุกคนเราได้กำไรที่ 5,900 บาท โดยที่เราเล่นแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะทุกคนสำหรับเกมอาแปะนะ บอกเลยว่าใครที่อยากเล่น ก็ลองเล่นกันดูได้ ใครที่มีเว็บอยู่แล้วก็มาลองเล่นเกมนี้ดูนะทุกคน เบ็ดที่ 30 บาท auto ไปเลย auto turbo 100 รอบ หรือว่าใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นอยากเล่นเว็บเดียวกันนะ กับผมอะมือปราบสล็อต ก็ลองหาดูทุกคนไม่ใต้คลิปก็ใต้คอมเมนต์ <laughs> นะ ก็ลองหาดูกันแล้วกัน ยังไงนะทุกคนใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว อยากดูนะวิดีโออื่นนะ ก็กลับไปดูย้อนหลังกันได้ เพราะเราจะบอกเกมที่แตกง่ายของค่าย PP แล้วก็เกมในค่าย PG นะ มีหลากหลายเกมมากที่เล่นให้เพื่อนๆได้ดูกัน ยังไงก็กลับไปดูย้อนหลังกันได้ แล้วถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะทุกคนกำไรตั้ง 5,900 บาทวันนี้โอ้โห บอกเลยว่าสุดสุดจัดนะ วันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะทุกคน
Okay.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนว่าเกมไหนในค่าย PP จะแตกดีอีก เดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย